มาเบิ่งเอ้ยเปิ้นเด้อเรา อันไส้ขนมปังเตาถ่านปิ้งนมเนยเด้อ นี่เอ้ยเปิ้นกันหน้าแบบนี้แต่ก่อนเราได้เป็นสาวสวยของเมืองสกลผู้ใดประกวดนางงามผู้ใดเหรอวะฮะ
นั่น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 
โอ้นั่น
นั่นนั่น
ไอ้นั่นขออภัยนี่ เตาก็น้อยๆหนึ่งหั่นน่ะ แล้วบ่มีควัน นมเนยพร้อมโอ้โห มันเป็นแบบโบราณโบราณหั่นนะ ปุ่นน้ำตาลไผอยากมักน้ำตาลก็ใส่บ่มักก็บ่ต้องใส่
ค่ะแล้วแต่ลูกค้า
เอาละพอละน้ำตาลผมคือผมเป็นคนปากหวานอยู่แล้ว นอนก็คือต้องซีดใบก้อนนะครับหมดใต้ปาก <laughs> คักนี่มาอุดหนุนเด้อ นี่ปังปิ้งเจ้าเดียวได้ในสกลนครเนี่ยที่ขายแบบเตาปิ้ง แบบเตาปิ้งแบบเตาถ่านโบราณเตานิดถ่านนิดเดียวเองได้ แต่ไหม้ได้นี่ถ้าบ่ทันนี่ไหม้แท้ๆนี่
ไม่ค่ะ
โอ้ อันได้ยินข่าวว่าอันบ่สบายบ่
ค่ะ
ไปเป็นไปยัง
เป็นเนื้องอกในสมองค่ะ
และไปรักษาในใดจ้ะ
หมอส่งตัวไปผ่าอยู่ขอนแก่นค่ะ
อยู่ศรีนครินทร์
ค่ะ
ไปนอนอยู่เป็นปีผู้บ่
นอนอยู่โน้นอยู่ประมาณ11 มื้อค่ะแล้วก็
11 มื้อ
ทางโน้นก็เลยส่งตัวกลับมารักษาอยู่นี้
โอ้มาอยู่สกล
แต่ว่ามาอยู่สกลนี้6 มื้อก็เลยไม่มีอะไรดีขึ้นก็เลย ก็ดีขึ้นนั่นแหละแต่ว่า ด้วยความอยากกลับบ้าน
ก็เลยกลับมา
ค่ะเลยขอ
นอนอยู่เฮือนนี่
ขึ้นมานอนอยู่บ้านค่ะ
ในซอยนี่แหละซอยน้ำท่วมนี่นะข้างวัดธาตุนี่เขาห้องซอยอย่างฮะ
ค่ะ ซอย 6ค่ะ
บ่ซอย6บ่เดี๋ยวนี้เซาท่วมแล้วเหรอวะ
ค่ะ เช้าแล้วค่ะ
บ่ถ้าน้ำลงแล้วบ่ท่วม
แต่ถ้าว่าน้ำฝนตกแห้งบ่หยุดนี่ก็ท่วมค่ะ
เอา แล้วเดี๋ยวนี้นอนอยู่นานบ่
นอนอยู่ปีครึ่งค่ะ
เฮ็ดได้ใดจังมีเหือมีแฮงลูกใด
ก็พยายามเจ้าของค่ะ
ซอยตัวเองเนาะ
ตัวเองออกกำลังกายกับมีแฟนซอยนำ
ตอนนี้อาการก็ปกติอยู่เนาะ
ปกติค่ะ
พูดคุยได้เฮ็ดอาหารทำขนม
ได้หมดค่ะแค่เดินเดินไม่คล่องตัว
อ๋อ แล้วก็อยากอ้วนเนาะเพราะว่าอยู่ดีกินดี
ค่ะ คนเคยอ้วนตลอดตั้งแต่ไรแล้ว
<laughs> โอ้ เอาอย่าลืมมาอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยผมบ่เคยเห็นอันปิ้งขนมปังเตาถ่านแบบนี้นะ เลยมาอุดหนุนไทยเดียวกัน อันเดี๋ยว ที่บอกพี่อุ๊ดก่อน ให้พี่อุ๊ดมันโปรโมทออกไปซ้อยกันให้ขายดีๆได้กำไรหลายๆ
อ๋อพี่อุดสารอุดนะบ่คะ
ไทยเดียวกัน
ค่ะรู้จักค่ะ
พี่อุ๊ดเอ้ย อันไปโปรโมทให้เด้อปิ้งเตาถ่านเนี่ยเด้อมีเจ้าเดียวได้ในสกลเนี่ยนะเสียนุ้ยบอกเสียนุ้ยมาเจ้าของสถานีวิทยุหนองหานหลวง หากระโทรคุยกันเมื่อกี้นี่เมืองเด้อเสียนุ้ยเด้อมาเหมาเด้อ ลูกชิ้นไม้ละ5ขนมปังนมเนย น้ำลายแตกโคกไป